สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญาภัค รินทอง เลขที่ 21 ม.3/9 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เสนอคุณครูภัสศร สมทรัพย์ เรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว อสมการหมายถึงประโยคที่แสดงความสัมพันธ์โดยใช้สัญลักษณ์ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ และไม่เท่ากับ หรือจำง่ายๆคือไม่มีเท่ากับค่ะ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหมายถึง อสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียว และตัวแปรที่มีดีกรีเป็น 1 หมายถึง x กำลังหนึ่งหรือ x จะไม่มีตัวแปรหลายตัวแปรในหนึ่งอสมการค่ะ ลักษณะของอสมการ แบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือ อสมการแบบไม่มีตัวแปร และอสมการแบบมีตัวแปร ซึ่งมีข้อแตกต่างเล็กน้อย อสมการแบบไม่มีตัวแปร เช่น -7 น้อยกว่า 5 สามารถบอกได้เลยว่าอสมการเป็นจริงหรือเป็นเท็จ โดย -7 น้อยกว่า 5 นั้นเป็นอสมการที่เป็นจริง เพราะ -7 มีค่าน้อยกว่า 5 เป็นต้น อสมการแบบมีตัวแปร เช่น x บวก 3 มากกว่า 5 ยังไม่สามารถบอกได้ว่าอสมการเป็นจริงหรือเท็จ ต้องเช็คค่าของ x ตัวแปรก่อน ถ้ากำหนดให้ x เท่ากับ 4 อสมการจะสามารถเขียนได้ดังนี้ x บวก 3 มากกว่า 5 ซึ่ง x บวก 3 เท่ากับ 7 อสมการนี้จึงเป็นจริง เพราะ 7 มากกว่า 5 เป็นต้น ลักษณะคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ส่วนคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว คือจำนวนที่แทนตัวแปรในอสมการแล้วอสมการเป็นจริง ซึ่งคำตอบนั้นสามารถแบ่งได้ 3 แบบด้วยกันนั่นเอง คือ 1. จำนวนจริงบางจำนวนเป็นคำตอบ คืออสมการที่สามารถแทนค่าตัวแปรได้ด้วยจำนวนจริงบางจำนวนเท่านั้น เพื่อให้อสมการเป็นจริง เช่น x มากกว่า 3 หาก x ด้วย 5 อสมการจะเป็นจริง แต่หาก x ด้วย 2 อสมการจะเป็นเท็จ เป็นต้น 2. จำนวนจริงทุกจำนวนเป็นคำตอบ คืออสมการที่ไม่ว่าจะนำจำนวนจริงใดมาแทนค่าตัวแปรผลของอสมการก็จะเป็นจริงเหมือนเดิม เช่น x บวก 2 น้อยกว่า x บวก 6 ไม่ว่าจะแทน x ด้วยจำนวนจริงจำนวนใดอสมการก็จะเป็นจริง เป็นต้น 3. ไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบ คือ อสมการที่ไม่ว่าจะนำจำนวนจริงจำนวนใดมาแทนค่าตัวแปร อสมการก็จะเป็นเท็จ เช่น x บวก 20 น้อยกว่า x ไม่ว่าจะแทน x ด้วยจำนวนจริงจำนวนเท่าไร อสมการก็จะเป็นเท็จ เป็นต้น ตัวอย่างการแก้โจทย์ ผึ้งได้รับเงินจากแม่เป็นค่าใช้จ่ายรายสัปดาห์ เมื่อสิ้นสัปดาห์รวบรวมจ่ายเงินพบว่าใช้เงินไปทั้งสิ้น 450 บาท และฝากธนาคารไว้ 200 บาท เมื่อนับเงินที่เหลือปรากฏว่าเหลือไม่ถึง 50 บาท หาว่าผึ้งได้รับเงินจากแม่เท่าไร วิธีทำ แทนเงินที่ผึ้งได้จากแม่เป็น x แทนเงินที่ใช้และฝากธนาคารเป็น 450 บวก 200 จะได้เท่ากับ x ลบ 450 บวก 200 น้อยกว่า 50 จะได้เท่ากับ x ลบ 650 น้อยกว่า 50 จะได้เท่ากับ x น้อยกว่า 50 บวก 650 ก็จะได้ x น้อยกว่า 700 ดังนั้นคำตอบคือ 650 น้อยกว่า x x น้อยกว่า 700 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ